ปลูกพริกง่ายๆเอาไว้กินแบบคนโบราณนะครับ ตายายของเราสมัยก่อนนะครับ เวลาจะปลูกพริกท่านชอบปลูกไว้ข้างๆกอกล้วยนะครับ เพราะว่าปลูกวิธีนี้ไม่ต้องดูแลอะไรนะครับ แค่หยอดเมล็ดลงไปแล้วก็รอเก็บพริกได้เลยนะครับ ปลูกพริกแบบนี้ ตายายบอกว่าต้องเป็นคนขี้เกียจมากๆนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ เวลาพริกเกิดขึ้นมาห้ามมาทำความสะอาดใกล้ๆรากพริกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะทำให้พริกรากขาดแล้วจะทำให้ต้นพริกเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับคนขี้เกียจนะครับ ไม่ต้องรดน้ำช่วงนี้หน้าฝนนะครับ แค่เขี่ยดินข้างๆกอกล้วยแล้วหยอดเมล็ดลงดินครับ ก็รอให้พริกเกิดแล้วก็รอเก็บกินพริกได้เลยนะครับ เราก็มาแซะๆเขี่ยๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้างๆกอกล้วยนะครับ อาศัยต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้รับความชุ่มชื้นจากต้นกล้วย เขาจะได้รับการเลี้ยงดูจากจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ 3 หลุมแค่นี้พอแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาเมล็ดพริกลงได้เลยครับ นี่คือเมล็ดพริกเครือนะครับ เมล็ดพริกโบราณของเรานะครับ เราก็หยอดเมล็ดลงไปเลยนะครับ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยกบ รอให้ฝนลด เป็นวิธีง่ายๆครับ ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิต ขอบคุณครับ